สาระสุขภาพวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล และที่นี่คือ มัสยิดยามีอุนอิควานค่ะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นมัสยิดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2552 ค่ะ
มัสยิดส่งเสริมสุขภาพ อ้อพระเจ้า มัสยิดกับสุขภาพ เกี่ยวข้องกันได้อย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
มัสยิดส่งเสริมสุขภาพตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้จัดขึ้นนั้น โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีมากทำให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วม ได้มีการเสียสละ ได้มีความรักและก็ความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน กระทรวงสาธารณสุข เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข และก็มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ทางมัสยิดมีความต้องการพี่น้องก็ให้ความช่วยเหลือตลอดมา เริ่มการปฏิบัติงานนั้น เราเริ่มต้นด้วย4 รอร่วมคิด ร่วมกันทำร่วมกันใช้ แล้วเราก็ร่วมกันรักษา ดูแลรักษาให้มันยั่งยืนตลอดไปอะไรแบบนี้นะครับ
ชุมชนของเราที่นี่แข็งแรงมากเลยครับ การออกกำลังกายที่นี่เขาไม่ใช้เสียงกันครับ
ทั้งเดินกะลา การกายกรรมไม้พอง ยางยืด ล้วนแล้วแต่เป็นการออกกำลังกายอย่างสงบ แถมสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ มุมนี้คือการคัดกรองสุขภาพค่ะ น้ำตาลขึ้น ผอมไป อ้วนไป ก็จะได้รู้กันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นฐานให้ความรู้เรื่องอาหารป้องกันการเกิดโรคค่ะ นี่คือการอ่านคุตบะห์วันศุกร์หมายถึงการให้ความรู้ก่อนละหมาดค่ะ และจบท้ายของทุกๆวัน เราก็จะมาทำความสะอาดมัสยิด เพราะมุสลิมเชื่อว่าความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา
จะเห็นได้ว่าโครงการมัสยิดส่งเสริมสุขภาพ เป็นโครงการที่สร้างเครือข่ายกระบวนการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมใช้ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมดำเนินการพัฒนาอย่างสอดคล้องกับศักยภาพและความต้องการของชุมชน ซึ่งมีพันธสัญญาร่วมกันในการดูแลสุขภาพที่ดีต่อไปค่ะ กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี